สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ วันนี้นะครับพาเจ้ายอดอัศวิน มารับจ็อบ กับงาน วิ่งดินปากบ่อนะครับงานทอยใกล้ๆร่วมทีมกับ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนโสดคนเดิมครับเสียเดช ทีมงานเด็ดทุกรวง วันนี้ตะลุยกันที่บ้านตะเคาะ ตำบลพรสำราญ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับซึ่ง จุดนี้ เคยมา ร่วมทีมกับเสียเดช ครั้งแรกนั้น เมื่อตอน วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นก็คือส่งท้ายปีหกหก ต้อนรับปีหกเจ็ด จุดนี้เลยครับ วันนั้นนี่เขา หลายๆทีม หยุดสังสรรค์กัน แต่ว่าผมนี่มารับจ็อบนะครับ รอไปเจ็ดสิบเที่ยว เที่ยวละเจ็ดสิบบาท วิ่งงานก็สิบโมงแล้ว เลิกหกโมง เห็นว่าจิ๋วๆอย่างนี้แจ๋วไม่เบานะครับ สุมิโตโม่เจ็ดสิบห้า เสียเดช ทีมงานเด็ดทุกรวง ล่าสุดนี้เสียอันมารับจ็อบ ซึ่งก็เป็นการขุดสระถมที่แต่ว่าอีกหนึ่งหน้างาน แต่ว่าจุดนี้ครับ น่าจะเป็นการ ลอก ลอกหน้าดิน เนี่ย ขุดง่ายๆครับ คุยกันก่อนคุยกันก่อนเสียเดช
เราจะบ้านไงรอได้ว่า
นี่ขุดอะไรเนี่ยเสียเดช
ห้อง
ฮะ
ห้องน้ำ
ขุด ขุดคลองน้ำลอกลอกนา
ตรงนู้น เป็นห้องน้ำมากจริงเลย
แล้วแล้วน้ำอะไรเนี่ย
น้ำ
ท่อปลาแตกป่ะ อ๋อห้องน้ำ แล้วเราเอาไปเทไหน
มาดู ไปหน้าครอบรออยู่เอาขอบ้านเดียวนึงพี่ไม่ให้หน้า
ไหน
พี่ไป
นี่นะฝาก
ให้หน้าให้นั่นอะไรให้เจ้า
ฝากถนนนี่นะ
เนี่ย
อ๋ออ๋อทอฟฟี่นั่งรออยู่นู่น
เอาใส่ไป
มุมบุญ
อ่า
มุมมันต่ำแหมเขาหลอกบอก
อ่า
หมดที่ไป
ตอนนั้นมาเราขุดตรงนู้นแล้วก็มาเทตรงนี้ วันนี้ขุดตรงนี้ไปเทตรงนู้น
หนักดิหนัก
ฮะ
ดินหนัก
หนักไม่ว่า
ว้า
ดีกว่าไม่มีงานทำไปจวด ดินเปียกครับ รอบนั้นนี่มาร่วมกับคุณปู่นะครับวันนี้คุณปู่เสด็จจอด เดี๋ยวพ่อยอดตามมาอีกคันครับ เที่ยวแรกเปิดหัวไปเลยนี่นี่ ไอ้ดินขาวๆนี่แหละที่คุณปู่ติดลมระนาวอยู่ตรงนี้ ระยะทางก็ประมาณร้อยเมตรครับ ร้อยเมตรเนี่ยเทในนานี่แหละแต่ว่าเที่ยวนี้ เอาเข้าไปในบ้านก่อนเที่ยวเดียว แล้วหลังจากนั้นก็เทในนาครับ
อ๋อแถวแรกไปเทศในหมู่บ้านบ่
เที่ยวแรกเทในหมู่บ้านก่อน
อันนี้ลูกน้องเราถ่ายอยู่นะ
ทอฟฟี่รออยู่แล้ว
แต่ว่าพ่อเห็นปลาหยอดอยู่ เอาว่ะ นี่มันบอที่เฮาสิเท
ใช่
โอ้
นี่นาแปลงนี้ครับที่เราจะเท
กรอบเลยพี่น้องกินกรอบ
ก็อาจจะไม่ถึงร้อยเมตรหรอก แต่เอาตัวเลขกลมๆก็คือร้อยเมตรถ้าเริ่มจากจุดนู้นมาก็ร้อยเมตรพอดี นะครับนาแปลงนี้เลย แต่ว่าเที่ยวนี้เราไปนู่นก่อน กำลังจะขึ้นไป ทางหมู่บ้านนะแต่ว่า เสียเดชบอกว่าเดี๋ยวค่อยเอาไปตอนเย็นก็ได้ก็เลยกลับ กลับลงมาครับเนี่ยมาเทหลุมนี่แหละ เทในนี้แหละ ก่อน แล้วค่อยเอาไปใน ช่วงเวลาต่อไป ช่วงนี้ก็เอามันตรงนี้ก่อนปากบ่อกินง่ายๆก่อนครับ คุขะหน่อย ก็มีทางด้านของเจ้าหนุ่มท็อฟฟี่นะครับ เป็น ดัมแมน ท็อฟฟี่ท็อฟฟี่
อ๋อ แล้วสีมันเอาไว้ใส่
เที่ยวสองครับ กลับมาใส่ดิน เด็ดเด็ดทุกรวง จิ๋วแต่แจ๋ว ช้าแต่ชัวร์ จัดไป ดินสวยมาก เพราะว่ามันชุ่มอยู่ตลอดเวลาครับ ขุดคลองรอบนา วันนั้นเนี่ยเอายอดขุนทรัพย์มา วันนี้เอายอดอัศวินมา ส่วนทีมงานนอพันนิพานะครับ บ่อดินนี่ถูกปิดทางเข้าครับเพราะว่าเขาเทถนนคอนกรีตก็เลย ติดปัญหาในเรื่องของทางวิ่งดินออกก็เลยหยุด หยุดเพื่อหาหาทางก่อน พอเมื่อไหร่ก็กลับไปลุยกันต่อ ส่วนช่วงเวลานี้ก็ มา รับจ็อบกับ เสียเดชทีมงานเด็ดทุกรวงก่อน อ่าเรียบร้อยโอเคครับผมเจอกันใหม่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ